สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนถัก องค์พญานาค9เศียรนะคะ ดิฉันทำเศียรที่1เสร็จไปแล้วค่ะ ก็ เอามาให้ดูก่อนนะคะเนี่ย จะใช้เชือกร่มค่ะ เชือกร่ม4 มิลนะคะ ความกว้าง4 มิล สีขาวกับ สี ครีมทองค่ะ นะคะสีขาวกับสีครีมทอง ค่ะ นะคะเป็นไหมแบบเป็นเชือกร่มแบบนี้ นะคะ นะคะ นะคะโอเค ค่ะ จะถักองค์พญานาค9เศียร ก็ จะทำช่วงของเศียรไว้ให้ครบทั้ง9เศียรก่อนแล้วถึงขึ้น รูปลำตัวนะคะ เพราะว่า ช่วงเศียรก็จะเยอะหน่อย ช่วงลำตัวก็จะใหญ่ ค่ะ ก็จะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นให้ดูค่ะ เศียรที่2นี้เดี๋ยวฉันจะเริ่มจากสี ครีมทอง ก่อนนะคะ ทั้งองค์เลยเราจะถักโครเชต์ธรรมดาเนี่ยค่ะ นะคะ ใช้เข็มเบอร์7นะคะ เพราะว่าเป็นเชือกเส้นใหญ่ โซ่6 1 2 3 4 5 6ค่ะโซ่6แล้วก็เอาลงที่โซ่แรก ค่ะดึงเลย แล้วถัก โครเชต์ล้อมรอบค่ะ 1 2 3 4 5 6จะแข็งมากค่ะ เชือกร่มจะแข็งมาก 7 ไป นี่เราได้แถวที่1แล้วนะคะ พอแถวที่2ก็โครเชต์ไปต่อค่ะก็คือทั้งองค์นี้จะโครเชต์อย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นนะคะ แต่เป็นการเพิ่มห่วงแล้วก็ลดห่วงเอานะคะ นี่เดี๋ยวฉันเพิ่มห่วง ก็คือ1จุดลงไป2โครเชต์ ให้เป็นตัว V ค่ะอันนี้ก็ลงมา1เพิ่มให้เขากว้างขึ้น1 1แล้วก็มาเป็นตัว V นะคะ ก็หมุนไปจนเราได้ความกว้างตามที่เราต้องการค่ะ1 2นะคะ แล้วก็ V 1 2ค่ะเป็น V V คือโครเชต์ช่องเดียวกัน2อัน ต่อไปก็โครเชต์1โครเชต์2นะคะ ก็พลิกดูเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เป็น V นะคะแล้วเราจะค่อยๆให้เขาเพิ่มความกว้างขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็จะค่อยๆเขาเพิ่มขึ้น ความกว้างขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ โครเชต์1โครเชต์2แล้วก็ V ค่ะ โครเชต์1โครเชต์1โครเชต์2อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ V นะคะ แล้วก็ดึงดูรูปไปเรื่อยๆค่ะว่า เขาขยายความกว้าง ที่เราพอใจหรือยัง นะคะ1ถ้ายังไม่พอใจเราก็เพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ1 2แล้วก็ตัว V 1 2ค่ะ โครเชต์1โครเชต์2แล้วก็มาโครเชต์เป็นตัว V นะคะ เขาจะค่อยๆเพิ่มความกว้างขึ้นไปเรื่อยๆก่อน นะคะ1 2 แล้วก็ V 1 2แล้วก็ V นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ ด้ายสีขาวนะคะ อยากให้เขาขึ้น มาอีกสักหน่อยหนึ่งเพิ่มความกว้างขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ V ค่ะ จะจับเข็มแบบนี้นะคะ เพราะว่า เขาหนาขึ้นเราจะ จับตรงๆไม่ไหวแล้ว เพราะ เชือกเริ่มหนามากจะเจ็บมือค่ะ ด้วยการเจ็บมือก็ต้องถักด้วยการจับแบบนี้ค่ะจับ แนวเฉียงนะคะ การเพิ่มเราก็ เป็น โครเชต์1 2 2ทีแล้วก็มา V 1ครั้ง อันนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าเราจะได้ความกว้างที่เราต้องการ ค่ะตอนนี้เขาเริ่ม กว้างขึ้นมานะคะเริ่มกว้างขึ้นมานิดหน่อยแล้วเอาอีกสักหน่อยค่ะ1 2วันนี้ดิฉันจะถักให้ดูอย่างละเอียดเลยนะคะ ตอนหนึ่งหัวเลยตอนหนึ่งเศียรขององค์ท่าน ก็จะไปกันช้าๆแบบนี้ค่ะเป็นการเพิ่ม แล้วก็การใส่ถักสองลายเป็นลายเกลียว1 2แล้วก็ V นะคะ ค่ะเราต้องถักไปอีกนะคะ ค่ะพอได้ประมาณนี้นะคะ พอเราได้ประมาณนี้ ความบานก็ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้เราจะใส่สีขาวแล้วนะคะ แล้วก็ดึงเขาเข้ามาใกล้ๆแล้วก็เอา ค่ะพอเราได้ประมาณนี้นะคะได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะ ใส่เชือกร่มสีขาวต่อนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่จะทำเป็นสองสีลายเกลียวนะคะดึงมาให้สุดนะคะแล้วก็ จับแบบนี้ค่ะพันไว้นะคะ แล้วก็ แทงลงไปค่ะโครเชต์เลยค่ะแล้วก็ดึงสีขาวขึ้นมานะคะดึงสีขาวขึ้นมา พอนี้เราก็ดึงสีทองลงไปนะคะ จะประมาณนี้ เชือกตรงนี้ไม่สวยนะคะเดี๋ยวเอาออกก่อน ค่ะเดี๋ยวเอาใหม่นะคะ ค่ะ นะคะเอาลงไปนี่แล้วก็ ดึงสีขาวขึ้นมาค่ะ แล้วก็ โครเชต์ไปค่ะ โครเชต์เสร็จก็ดึงให้เขาติดให้แน่นค่ะ นี่ค่ะให้เขาแน่นทั้งสองอัน ทั้งสองสีเลย นะคะก็จะได้แบบนี้พอเขาแน่นแล้วนะคะจะมีหางอยู่ตรงนี้ เราจับประโคไปค่ะเพื่อที่เพิ่มความแน่นให้เขา ตอนนี้เราจะไม่เพิ่มห่วงนะคะ ไม่เพิ่มห่วง นะคะจับขึ้นไปให้ได้สองเส้นโครเชต์ตามปกติค่ะ นะคะตอนนี้ยังดึงให้แน่นอยู่ การใส่ไหม การใส่เชือกใหม่จะต้องดึงให้แน่นก่อนนะคะ แล้วก็โครเชต์ต่อไป แถวนี้ เราจะยังไม่เพิ่มห่วงนะคะ ถัก ตามไปเรื่อยๆเราต้องการลายเกลียวเท่าไหร่เราแต่งลายเกลียวก่อน นะคะ1 2 3เลยนะคะสีขาว 4 5 6เราต้องการลายเกลียวเท่าไหร่เราก็ทำไปค่ะ 7เชือกจะแข็งแล้วก็หนามากเพราะว่าต้อง4 มิลค่ะ8นะคะ8เมื่อได้8เสร็จแล้วอ่ะ ต่อไปเราจะเอาสี ครีมทองนะคะ เราก็ดึงสีขาวคู่กันไปนี่ค่ะ ดึงสีขาวคู่กันไปนะคะแล้วก็ควักโครเชต์ธรรมดามาค่ะ นะคะแล้วก็ดึงควักโครเชต์ธรรมดามา สีขาวเราก็เอาแอบคู่กันไปนะคะเนี่ยแอบคู่กันไป ถักคู่กันไปเรื่อยๆจะเอากี่ห่วงก็เลือกเอาค่ะตามความพอใจของคุณเลย4 5 6 7 8 9 10ฉันจะเน้นสีทองมากกว่าสีขาวนะคะ สำหรับเศียรนี้ 11 12เป็น12นะคะ สังเกตดูค่ะลายข้างล่างนี่ก็เชือกก็จะตามมาหมดแต่แทบจะไม่เห็น ค่ะไม่เห็นว่าจะมีเชือก อยู่ข้างในนะคะเพราะเชือกตาม เป็นการถักลายเกลียว สองสีนะคะ เราจะถักคู่กันไปแบบนี้ ค่ะต่อไปเราจะเอาสีขาวขึ้นแล้วนะคะ สีขาวขึ้นเราดึงตรงนี้ให้ตึงปึ๊บแล้ว นะคะเราจะดึงสีขาวขึ้นนะคะ เราก็จับเส้นขาวขึ้นมา แล้วก็ดึงสีทองให้ตึงนะคะ ดึงให้ตึงแล้วก็โครเชต์ธรรมดาเลยค่ะ นี่ค่ะโครเชต์แล้วก็ เราดึงให้ตึงสำหรับ ช่วงรอยต่อนะคะ แล้วก็เอาเชือกเกาะเข้าไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเนี่ยค่ะเชือก จะเกาะตามไปเรื่อยๆถักคู่กันไปค่ะ3แล้วนะคะเราต้องการกี่อันเราก็ถักไปนะคะ4 5 6 7 8นะคะ อ๋อจะชนขาเลยค่ะเอาแค่5ก็ได้ค่ะ นะคะเราจะได้เอาสีทองอีก ช่วงหนึ่ง นะคะต่อไปเราจะเอาสีทอง แล้วก็เอาเชือกสีทองขึ้นมานะคะก็ทำแบบนี้ค่ะวนไปเรื่อยๆนี่คือแถวที่หนึ่งนะคะแถวที่หนึ่งของการ ใส่สองสีแล้วค่ะ ในการเพิ่มลายลดลายนะคะ ในการมีสองสีเราก็จะนับลายกันไป ตามระดับไปเรื่อยๆค่ะ ต้องคอยดูตามคลิปไปนะคะ นะคะตอนนี้เสร็จ สีขาวกับสีทองเห็นไหมคะที่จะต่อเป็นแถวต่อไปเนี่ย เราก็ เอาเข้าไปจากสีทองมาเข้าสีขาวอีกสองห่วงเลยนะ หนึ่ง แล้วเราจะได้ลายเกลียวไปเรื่อยๆค่ะ สอง ใช่ไหมคะ เราจะทำเลยมาสองห่วง นี่ค่ะอย่างเงี้ยเลยมาสองห่วง นะคะ เอาสีทองเลยสีขาวมาสองห่วง ต่อไปก็เอาเป็นสีขาวต่อ สีขาวต่อนะคะ ถัก ให้เลยไปสองห่วงเหมือนกันค่ะ ค่ะ สังเกตเห็นไหมคะนี่แถวสุดท้ายของสีขาว นะคะแถวสุดท้ายของสีขาวแล้วเราจะถักเข้ามาสีทองเนี่ยสองห่วงนะคะ หนึ่ง สองนะคะถักเลยมาสองห่วงเพื่อจะให้เป็นลายเกลียวนะคะ เราจะได้เป็นลายเกลียวแบบนี้ตลอดเลยค่ะ นะคะ เขาจะเกี่ยวไปตามลายที่จะเพิ่มหรือจะลด จะมีมากขึ้นหรือน้อยลงตามช่วงที่เราจะเพิ่มหรือจะลดเลยค่ะนะคะ จากแบบที่มี ต่อไป นะคะเรามาสังเกตดูว่า เขากว้างพอที่จะ อันนี้ไหม เมื่อเราเพิ่มห่วงมาแล้ว ความกว้างของแก้มยังไม่ได้นะคะเราก็จะเริ่มเพิ่มห่วงไปด้วยแหละ นะคะเนี่ยวัดดู เราต้องเพิ่มห่วงให้เขาได้เป็นความ กว้างของแก้มก็อีกประมาณ1 2 3 4 5 6 6แถว ที่เราจะเพิ่มแล้วนั้นเราก็จะเริ่มลด เพิ่ม1 2 3 4 5 นะคะ5แถวพอแถวที่6นี่ก็เพิ่มอีกประมาณ5แถวนะคะ เราก็จะ เปลี่ยนได้ไปด้วยแล้วเราก็จะเพิ่มไปด้วยนะคะเราต้องเริ่มนับ เพิ่มขึ้นตีเหมือนเมื่อกี้ค่ะ 2 1 2แล้วก็ตัว V นะคะ1 2แล้วตัว V เพิ่มไปทีละ เป็นสีทองนะคะ แล้วก็นับนี่ขึ้นมาปุ๊บ1เจ้า1 2หรือ3แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ความกว้างที่เราต้องการ นะคะ1 2เอาเป็น3ก็ได้ค่ะ1 2 3นะคะแล้วก็จับเป็นตัว V ตัว V คือ1ช่องนี้เราลง2โครเชต์นะคะ 2เป็น2โครเชต์ก็เป็น3แล้วนะคะ เพิ่ม3แล้วก็มา1 2 3ใหม่นะคะ1 2 3 3แล้วเราก็ ตัว V นะคะ V 2 V 2นะคะแล้วก็เป็น3 1 2 3ก็ยังคงเป็นสีทองอยู่นะคะเพราะว่ามันต้องเกินเข้ามา สองห่วงนะคะ1 2 3เสร็จ ก็ห่วงนี้เพิ่มเป็น ตัว V ด้วยทอง1แล้วก็เอาขาวขึ้นมานะคะ ขาวขึ้นมาในลงห่วงเดียวกันเพราะยังอยู่ในช่องของ V อยู่ นะคะ ก็เป็น V นะคะตรงนี้เป็น V แหละ V โดยเป็นห่วง ได้สีขาวนะคะ เข้ามา1 2 3นะคะนี่ยังอยู่สีขาวอยู่ตัว V นะคะ สังเกตดูนะคะการเพิ่มห่วงไม่ว่าจะอยู่สีอะไรณช่วงนั้นเราก็จะเพิ่มหรือลด ในช่วงนั้นไปเลยนะคะ อันนี้ยังถือว่าเป็นหนึ่ง ยังไม่ครบ2ห่วงนะคะ สีขาวก็ต้องเพิ่มได้อีก1ค่ะ ค่ะตอนนี้เป็น2ช่องแล้วค่ะ2ช่องแล้วเราก็ เปลี่ยนเป็นสีทอง เปลี่ยนเป็นสีทองนะคะแล้วก็นับสัก1มาขึ้น1แล้วนะคะ2 3นะคะเป็น3เพิ่ม3แล้วก็เพิ่ม V นะคะ V 1 2ค่ะ V 1 2นะคะยังอยู่ในช่องสีทองอยู่ แล้วก็ถักตามช่วงสีทองไปค่ะ แล้วก็เพิ่ม1 2 3 3แล้วก็เพิ่มเป็น V นะคะ1 2นะคะแต่ยังเหลือสีขาวยังเหลืออีก1ช่องที่เราจะเอาสีทองใส่ได้นะคะเพราะต้องเลยมา2ช่อง ก็จะเป็น1แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ นี่ค่ะการถักเพิ่มลายก็จะเพิ่มไปตามแบบนี้ค่ะ พอนับได้1 2 3นะคะ1 2 3ยังเป็นสีขาวอยู่แล้วก็ เพิ่มต่อไป จนกว่าเราจะได้ ถึงจุดศูนย์กลางนะคะ จุดศูนย์กลางของแก้มแล้วเราถึง ถักโดยไม่เพิ่มค่ะอีก 2-3 แถวตามนะคะเสร็จแล้วเราค่อยลดลง1 2 3ตอนนี้เรายังเพิ่มก่อนเพราะ แก้มยังไม่กว้างพอที่จะ ลดนะคะ1 2 3นะคะ3นี้จะเป็น2พอดีนะคะ2แถวนี้พอดี อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นสีทอง เปลี่ยนเป็นสีทองพร้อมกับเป็นตัว V ด้วยนะคะ ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะได้แก้ม ที่ใหญ่กว่านี้นะคะนี่ยังไม่ได้พอดี นี่ค่ะเราเพิ่มห่วงนะคะเราเพิ่มห่วงมาได้จนถึงขนาด ประมาณนี้ค่ะ พอเทียบจากหัวเก่านะคะ และประมาณนี้เราก็จะถักตรงนะคะโดยที่ไม่เพิ่มห่วงแล้วไปอีกสัก2หรือ3แถว นะคะถักตรงก่อนแล้วเราค่อยมาลดอีกทีนึง ค่ะเนี่ยเราก็จะถักตรงแล้วนะคะต่อไป เราไม่เพิ่มห่วงละ ค่ะ นะคะถ้าดูจากสายตาโดยไม่เทียบจาก อีกเสียงหนึ่งนะคะก็จะประมาณนี้ก่อน นะคะดึงให้ดูว่าแก้มอูม ช่วงหน้าช่วงแก้มอูมเป็นที่พอใจหรือยังหลังจากนั้นเราก็ จะไม่เพิ่มห่วงนะคะ เราก็ถักไปตามสี ที่เรา กำหนดมาเรื่อยๆนะคะ การไม่เพิ่มห่วงก็คือ ถักไปทุก โครเชต์บนทุกช่องนะคะ โดยเอาเชือกร่มสีขาวเกาะไปด้วยแล้วก็ เมื่อถึงจุดจบของแต่ละสีก็คือ ถักเลยไปสองห่วงนะคะเนี่ย1 2ถักเลยไป2ห่วงแล้วก็ เปลี่ยนเชือก ขึ้นนะคะ ค่ะแล้วก็ไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ถักไปเรื่อยๆพอถึงรอยต่อของสี เราก็ ทางนี้เราจะถักเลยไป2อีกฝั่งหนึ่งก็ถักเลยไปอีก2ก็จะได้ความ เกลียวของลายไป เรื่อยๆค่ะ ลายของแต่ละเศียรก็จะ คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันทีเดียวอยู่ที่ว่า เราถักกว้างยาว ได้แค่ไหนนะคะนี่ค่ะเราก็ถักเข้าไป2เพื่อที่จะเพิ่มความเกลียวให้กับ งานของเรานะคะ สีขาวเข้าไป2ต่อไปก็สีทองค่ะ ตอนนี้เป็นการสอนถักอย่างละเอียดมากเลยนะคะ